เขาบอกว่าทำนมยังไง10ล้อต้องทับ
Confirm ไม่เจ็บเลย หนู
มันจริงไหม
no
No
ไม่เจ็บเลย
no
ไม่จริงเลย
ร้องเลยนะลูกค้าร้องนะร้องบอกว่าตึงนมเบาๆทนไหว
หนู ตึงนมเบาๆไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยจริง
เนี่ยเจ้ยแจ้วพาราทีแบบนี้เลยคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าเราให้เวลาเธอก่อนนะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะมาดูว่าเสร็จไปแล้วนะเธอจะแซ่บได้ขนาดไหน
ๆไม่
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่โรงพยาบาลเอเซียนะคะเคสนี้เป็นศัลยกรรมเสริมหน้าอกเป็นเสริมใหม่นะคะจะบอกว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นว่าหุ่นนางแบบมากๆเลือกเป็นซิลิโคน motiva อยากได้ผิวสัมผัสแบบ nano texture นะคะแล้วก็ออกมาได้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราเทียบ before after ให้ดูนะคะ ในส่วนของมองมุมตรงเมื่อเช้ามาจะเป็นขนาดนี้นะคะก็คือจริงๆคือพอมีกระเป๋านมอยู่บ้างแต่ว่าไซส์ใหม่ที่ได้ไปจะได้เป็นประมาณนี้นะคะ นมที่แบบคุณยายหนูจ้าจิ้มได้ไหมคะ
ได้แล้วเหรอ
จิ้มแล้วค่ะจิ้มจิ้มเอาเดี๋ยวที่คุณยายบอกขออนุญาตจิ้ม
ได้ได้
ลูกค้าชิวบอกว่าได้ชิวๆไหมชิวๆไหม
เออไม่รู้สึกเจ็บค่ะรู้สึกตึงๆไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
เข้าห้องผ่าตัดมาก็คือหลับไม่รู้เรื่องตื่นมาถามว่าไม่เจ็บเลยแค่ตึงๆหน้าอก
อันนี้คือทำจริงทำจริงๆนะไม่ได้ stand-in นะคุณผู้ชมนี่คือลูกค้าเพียงแต่ว่าต้องขออนุญาตสงวนใบหน้าอันสดใสแต่ว่าเดี๋ยวตอนสวยๆเรามาดูกันเต็มๆนะคะท่านนี้เป็นแผลเสริมใต้กล้ามเนื้อแผลใต้ราวนมนะคะบางคนอาจจะถามเกี่ยวกับตัวนี้ดราม่าเกี่ยวกับสาย drain นะคะถ้ากรณีว่าออกจากห้องผ่าตัดนะคะก่อนกลับบ้านเดี๋ยวทางโรงพยาบาลถ้ากรณีปริมาณของขวดเนี่ยน้อยกว่า 35% เราถอดออกให้นะคะไม่ต้องเอาสาย drain กลับบ้านแล้วก็เสริมหน้าอกที่โรงพยาบาลเอเซียมีโรคประจำตัวสามารถเข้าทำหัตถการได้นะคะที่สำคัญเลยนะคะก็คือมาตอนเช้านะคะเสริมตอนสายๆบ่ายๆเที่ยงๆแบบนี้แล้วก็นอน recovery ประมาณ3ชั่วโมงในห้องพักส่วนตัวก็กลับบ้านได้เลยค่ะชีวิตง่ายๆสบายแค่นี้เองราคาโปรโมชั่นเริ่มต้น 39,000 บาทกรณีของคุณน้องท่านนี้เป็น motiva ราคาเริ่มต้นที่ 95,000 บาทค่ะซึ่งการดูแลตัวเองหลังจากนี้ก็จะบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะเช้าเย็นทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือนะคะเช็ดบริเวณแผลที่อยู่ตรงนี้นะคะขนาดของแผลอยู่ประมาณสัก2เซนครึ่งนะคะโดยท่านนี้เป็นเทคนิคปกติไม่ได้ใช้เทคนิคกลวยแต่ถามว่าถ้าสนใจเป็นกลวย แผลปกติขนาด2เซนครึ่งถ้าใช้เป็นกลวยแผลจะเหลือขนาด2เซนแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะคะที่นี่มีให้บริการอยู่ค่ะ7วันตัดไหม14วัน1เดือน3เดือน6เดือนนะคะติดต่อ follow up โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมยากลับบ้านเราก็รวมให้แล้วและที่สำคัญคือตรวจร่างกาย16รายการเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ตามมาตรฐาน JCI นะคะ